นะครับพบกับคุณน็อตเช่นเคยครับออกกำลังกายง่ายๆอยู่ที่บ้านนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ ข้างนอกบ้างนะครับ จะเบื่อครูโอเคนะครับ เราจะเริ่มนะครับท่าแรกนะครับในการก้าว ไปข้างหน้านะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ และจะมีเพิ่มวันนี้ก็คือการยกเข่านะครับ ยกเข่าซ้ายและก็ขวาแล้วแต่นะครับ เราจะยกข้างที่เราเคลื่อนที่ก่อน นะครับ โอเคนะครับ เราจะก้าวจังหวะที่1ไปด้านหน้านะครับ ซ้ายข้างหน้านะครับ ขวาขึ้นมาเหมือนกันนะครับ3กลับนะครับ แล้วก็4สุดท้ายแล้วเราก็จะยกเข่าซ้ายแล้วก็ยกเข่าขวา แล้วก็ จะไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ในลักษณะนี้ โอเคนะครับเนาะจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ โอเค จะเพิ่มนะครับให้มันเด้งขึ้นไปอีกนะครับ ในลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดนะครับ15 ครั้งนะครับ2ข้างนะครับ เริ่มข้างซ้ายก่อนนะครับผมโอเค ครับเราจะเริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14สุดท้าย15
ทั้งหมด15 ครั้ง ข้างขวาพร้อมแล้วเริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 3 4 15
โอเคนะครับ เราอย่าลืมนะครับ เราจะทำทั้งหมด 2 ข้างนะครับ ข้างละ 15 ครั้ง ก้าว 4 จังหวะนะครับ ก้าวซ้าย ก้าวขวา กลับมายกเข่าซ้าย ยกเข่าขวานะครับ เป็น 1 ครั้ง ทำทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฝึกกันเยอะๆ Kru Notz ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe